หมอช้างเผยเนื้อคู่ในปีหน้าของแอฟทักษอรฮอตมากช่วงนี้สำหรับนางเอกสาวสวย คุณแม่ลูกหนึ่งแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่ของน้องปีใหม่ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ไม่ว่าเธอจะได้มีโอกาสร่วมงานกับหนุ่มๆคนไหน ก็มักจะถูกจับตามองความสัมพันธ์ตลอดเลย ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ที่ถูกจับตามองด้วยความรักครั้งใหม่ เพราะตอนนี้เจ้าตัวโสดและสวยขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ หลายๆคนก็เลยสงสัยว่าเธอมีรักครั้งใหม่อยู่หรือเปล่า ถึงทำให้แอฟออร่าจับมากขนาดนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าตอนนี้ยังไม่มีใครทำแต่งานเลี้ยงลูกด้วย ส่วนลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ ก็อยากให้คุณแม่มีแฟนแล้ว คงอยากมีน้องมาเล่นด้วยแล้ว ลูกสาวไฟเขียวเต็มที่ แต่คุณแม่ก็ยังคงเงียบๆอยู่ ก็ไม่รู้ว่าแอบซุ่มอยู่หรือเปล่านะเนี่ย และล่าสุดในรายการสามแซ่บหมอช้าง ก็ได้มีการทำนายทักถึงเนื้อคู่ของแอฟว่าในปีหน้าจะพอมีลุ้นข่าวดีไหม หมอช้างให้คำตอบว่าเนื้อคู่จะอายุห่างกันเยอะ เชื้อชาติ ศาสนาก็ต่างกันไปได้ อาจจะได้ของ import ด้านแอฟถามว่ากงยูพอได้ไหมคะงานนี้ หมอช้างก็ตอบกลับแบบขำๆว่าอาจจะกงอื่นได้ โดยแอฟก็ได้นำคลิปมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่าดองไว้เป็นหลักฐาน แต่กงอื่นไม่รับได้ไหมคะ ปีหน้ามาแน่ค่ะแม่แอฟ ขีดเส้นใต้อายุต่างกันเยอะ มีอะไรต้องบอกเพื่อนนะคะแม่ จะแอบซุ่มไปกินข้าวไม่ได้ท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นไอจีกันเลยทีเดียวค่ะ